안녕 สวัสดีค่ะ นิสิตเกาหลี
วันนี้
짜잔!
นี่คืออะไร
ว้าว
คืออะไร
ก็เมื่อก่อนเราบอกว่า FC นิสิตเกาหลีส่งสองกล้องใช่ไหมสองกล้อง
ใช่ สองกล่อง
ใช่กล้องหนึ่งเป็นกระเป๋า
ใช่
ของขวัญใช่เป็นเซอร์ไพรส์มากเราตกใจมาก
เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์
เราคิดว่าอันนั้นคือ
ขนม
ขนม
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ขนม
แล้วก็เราสงสัยว่าเอ้าหนึ่งกล้องหายไปไหน
ใช่
ก็เลยหาแต่ยังไม่ถึงแต่ก็สุดท้ายก็ถึงแล้ว
โอ้โชคดีมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากกล้องใหญ่มากเห็นไหมคะ
มันหนักไหม
ก็หนัก
หนักหนัก
ใช่ก็
จะมีอะไรบ้าง
ใช่ตื่นเต้นมากว่าข้างในมีอะไรบ้าง
วันนี้เราจะ unbox
ใช่ออก unboxing
ค่ะ ทำ unboxing ค่ะ
ไป
ตึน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 
이렇게 하는 거 맞나요?
ระวังนะ
ตัดให้ดีๆนะ
มีลูกมีลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่
รูรู
เอารูรูใหญ่ใหญ่
เรารู้เลยว่าขนมแต่ไม่รู้ว่าขนมอะไร
ใช่
ใช่ใช่ไหน
โอเค ใช่หนึ่งสองสาม하고 해야 될 거야.
โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้
너무 많은데?
렌세!
오
대박.
잠깐만.
우와, 잠깐만 이거 뭐야?
뭐야?
대박.
ผัดหมี่เส้นจัด
เส้นจันทร์
เส้นจันทร์เส้นจันทบุรี
와
แล้วก็มีสดผัดไทยด้วย
ใครกิน
ใครกินอ่ะ
ใครกินอ่ะ 아 검사를 했나 보다.
아닌데 이건 약간 벌레가 먹은 느낌이 드는
아니 ตอนนี้มีรูใหญ่
누가 먹은 거야?
จริงเหรอ
จริงเหรอ
우와 여기도.
ถามจริง
어? 봐봐.
아, 잠깐만.
แป๊บนึงแป๊บ
여기 안에 แป๊บนึง 여기 안에 뭐 있는 거 아니야?
우리 왜 보이스 보이스 우리의 보이스 보이스.
나 보이스 보이스 먹었어.
벌레 진짜 쥐가 먹었나?
근데 쥐가 이걸 어떻게 알고 먹어? 야, 이것도 아, 야, 이거 먹었나 보다.
그치.
와,
와, 쥐가 까먹었나 보네.
나 이런 적은 진짜 얘도.
Like
그래.
진짜 끝อะไร
우리 진짜 하나도 못 먹어. 이런 봉지는 괜찮고.
닦다 좀.
그니까.
괜찮은 거 여기다가 닦은 거예요.
ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ
เรื่องที่เสียดายเกิดขึ้นนะคะ
와.
เกิดอะไรขึ้นมานี่เห็นไหม
หนูเข้า
보이스 보이스.
ใน แล้วกินขนม
ใช่คิดว่าดูหลายหลายตัว
ใช่
ใช่หลายตัวมากินยิ่งกิน
อันนี้ไม่ใช่โดนจาก
คน
มนุษย์คนใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่า
ดูเหมือนสัตว์
ใช่
ใช่สัตว์
สัตว์
แน่นอนเห็นไหมคะมากินขนมของเราทั้งหมดเลย
Voice
ใช่
เกิดมา
voice voice
อ่า
โอ้เสียดายอ่ะ
ก็ได้ขึ้นทำไมสกปรก
ใช่สกปรก
เกินไป
เกินไป
아, 아 내가 봤을 때 누가 막 쟁긴 거 아닐까?
กินให้เปล่าด้วยนี่กินหมดเลยโอ้ยขนลุกอ่ะขนลุก
ใช่ขนลุก
ขนลุกเห็นไหมคะนี่กินมาม่าด้วย
แล้วก็สัตว์กินแค่ของหวาน
ใช่ของหวาน
แต่กินมาม่าด้วยนะ
กินมาม่าด้วย
ใช่แต่ไม่ได้กินซอสกินแต่บะหมี่
아,
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะมันเส้นบะหมี่ก็หวานหวาน
ใช่
เออ
ทุกคนก็ได้ขึ้น
จริงๆแล้ว
เอ้ย
ไปแล้ว
จริงๆแล้ว
Look at this.
ที่เกาหลี
ดูนี่ค่ะ
มี plan ที่จะ
ใช่
ทำ
รีวิวแล้วก็
บอก
บอกเรื่องเกี่ยวกับขนม
อืม
ขนมพวกนี้แต่
ตอนนี้ไม่ได้ทำก็ไม่ได้เลยค่ะ มันเหนื่อยมาก
จริงๆไร้สาระ
โอ้ยตายแล้ว ใช่ไร้สาระมากมาก
บ้า
ไม่เรา
บ้าแล้ว
ลำบากค่ะ
ลำบากมาก
ตอนนี้ทำก็ไม่ได้เออทำรีวิวไม่ได้เลยค่ะก็เลยวันหลังเออวันหลัง
วันหลัง
ถ้าเรา
ทำไม
เออดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
เออดีขึ้นแล้วก็ค่อยทำรีวิว
เออตอนนี้ต้องเก็บ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เก็บก่อน
ไปทิ้ง
ยังไง
ใช่
너무 아까 워.
봐야 돼.
진짜 아까워.
เสียดายมากค่ะพี่โก
พี่โกส่งให้เพื่อเรากิน
ใช่ กินแล้วก็ reaction แบบ
แต่สัตว์
หนูกินไม่ใช่
ไป
โอเคค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โก
3 weeks later.
คืออะไรคะ
ก็เมื่อวานก่อนเรา
ใช่
ได้พัสดุจาก FC ไทยใช่ไหม FC นิสิตเกาหลี
ใช่ ของขวัญขนม
ใช่
แล้วก็
แต่ตอนนั้นเกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้น
หมดเลย
ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรแต่กินขนม
หมดเลยใช่ก็เลยเราต้องเช็ดเช็ดเลยก็เก็บเก็บเก็บ
ใช่
ใช่ไหมแล้วเหลือประมาณนี้นะคะ
ว้าวก็เยอะ
ก็เยอะก็เยอะมาก
เราทิ้งเยอะมากแต่ก็เหลือ
ทิ้ง
ทิ้งมากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่งใช่
70-80%
ใช่ 70-80%ก็เหลือเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ชอบจริง
ก็เสียดายที่ต้องทิ้ง 70-80%เพราะเสียแต่ว่าก็เราดีใจมาก
ๆที่ได้
ใจดีใจ
เป็นของขวัญที่แรกด้วย
ใช่
จาก FC นิสิตเกาหลี
ใช่รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ
ประทับใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ใช่อันนี้เราจะทำรีวิวใช่ไหม
ใช่
ได้
reaction
ใช่ทำรีวิว reaction
เพื่อนคนเกาหลีหรือญาติ
ญาติครอบครัวให้กินขนมไทยอาหารไทยด้วยใช่แล้วก็นี่ก็ไม่ใช่มีแต่ขนมนะมีเครื่องปรุงด้วยโอ้เครื่องปรุงกินลาบแล้วก็พันลูกเคยกินไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยกินเราลองค่ะกิน
อันนี้มีคือกับข้าวเป็นกับข้าวที่
อ๋อ
โรงอาหารก็มี
โอ้
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ไม่เคยกินใส่หมูแล้วก็ไข่
ลาบ
ลองกิน
มีลาบ
น้ำยำโอ้ยำมันเส้นโอ้
น้ำตก
โอ้ยำมันเส้น
ยำวุ้นเส้นโอ้ยชอบยำวุ้นเส้นมากเลยใช่เราใช้อันนี้เลยก็ทำอาหารไทยก็ได้หรือก็กินหม่ามาได้เหล่งเซ่
เล้งเส้
เหล่งเซ่แบบนี้เลยก็กินอาหารไทย
อันนี้คืออะไร
โอ้คิดว่าเป็น
ของฝากมั้ง
ขนม
อ๋อ
ใช่ขนมแบบ
สมัยก่อน
ตื่นเต้นมาก
ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้นเสียดายก็เสียดายแต่ว่าก็ดีใจ
นี่คืออะไร
อะไรด้วย
นี่คืออันนั้นไงทารุทารุ
ทารุ
อันนี้น่ารักไหม
ลูกอม
น่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอเค
ก็อันนี้ รสไทยมาก
เออรสอะไร
ใช่ Pringles
ลาบ
อ๋อรสลาบ
ลาบลาบลาบอันนี้ก็ลาบเหมือนกันโอ้ไม่เคยกิน
อืม
Pringles
โอ้
รสชาติ
ใช่ใช่
อยากลองกิน
โอ้
อยากลอง
แล้วก็นี่มีรูปของประเทศไทย
อ๋อ ใช่
ไทยไทย
โอ้ให้เพื่อนกินก็จะดีมาก
โอ้ก็จะดีมาก
ใช่
เราจะ
อะไรอ้าวเยอะมากเลยตกเยอะมากมันอุ่มไม่ได้เลย
เออ
ผัดไทย
โอ้
ใช่ไหม
อ๋อผัดไทยโคราช
อันนี้เด็ผัดหมี่
อ๋อผัดหมี่โคราช
โคราชน่าจะอาหารโคราชเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
โอ้มีซอสด้วยนะ
อ๋อ
ซอสขอบคุณที่รักเราแล้วก็ส่งของขวัญให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ประทับใจมาก
ใช่จะมีประโยชน์มากใช่ไหม
อืมจะมีประโยชน์มาก
ใช่
สำหรับไทยทำคลิปทำวิดีโอเออ
เขาเป็น FC จริงๆอืม
อื เราจะทำวิดีโอให้สนุกด้วยนะคะ
ค่ะ เราด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
이거는 살아있는 거지.
잠시만.
한국 한국.
อ่ะสกปรกเหมือนกัน จุดติดหน้า
ตุ๊ดไหมตุ๊ด인가? 뚜신가?
아 진짜 쌉.
ไอ้สัส
진짜 아이싼 아이싼.
아이 쌉.
ไอ้สัส